แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เฮ้ย ในที่สุดก็จบเรื่องสักที เฮ้ยแค่มาวันแรกก็เจอแต่เรื่องวุ่นวายซะแล้ว ตอนเข้ามารายงานตัวก็เจอคนอันธพาลเย่อหยิ่ง จากนั้นก็ไปผิดหอดันโผล่ไปหอชาย เจอสองแก๊งพี่น้องขอทานรังควาน แต่ที่แย่ที่สุดคือถูกลักพาตัวตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่นี่ ตอนนี้ก็เลยต้องแอบซ่อนตัวตนที่จริงของตัวเอง ฮ่า เสี่ยวหยูเหรอ ทำไมเขาถึงคิดไม่ดีกับฉันนะ ฉันกับเขาเพิ่งรู้จักกันนี่นา ทำไมเขาถึงร่วมมือกับคนพวกนั้นมาลักพาตัวฉันไปด้วยล่ะ เขามีเหตุผลอะไรกันแน่นะ ดูเขาไม่น่าจะเป็นคนไม่ดีเลยนะ ไปหาเขาและถามให้รู้เรื่องดีกว่า พ่อเคยบอกว่ามีศัตรูต้องรีบจัดการทันที ไม่งั้นมันจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตได้อีก ไม่ว่าความจริงก็จะเป็นใคร แต่ในเมื่อเขากล้าทำร้ายฉันครั้งหนึ่งแล้ว เขาต้องหาโอกาสทำอีกแน่ๆ เฮ้ย ใช่แล้ว ฉันต้องไปถามเขาให้รู้เรื่อง ว่าทำไมเขาถึงหลอกฉันไปในที่แบบนั้นด้วย พูดน่ะพูดได้ แต่ฉันจะไปถามเขาได้ที่ไหนล่ะ ไม่สนิทกับใครเลยด้วย จะถามใครได้บ้างล่ะเนี่ย ยินดีต้อนรับแมวป่าน้อยของพี่ อย่าลืมคิดถึงพี่ละ ต่อไปถ้าคุณเจอปัญหาอะไรในมหาลัยมาหาผมที่ห้องชมรมได้ตลอดเลยนะ อืม วันต่อมา ประธานครับ มีคนมาหานะครับ สวัสดีค่ะ นี่น้ำชาครับ ขอบคุณนะคะ วันนี้คุณมาหาผมถึงที่นี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันมาแบบกระทันหันไปหน่อยฉันอยากถามหาคนคนนึงนะคะ เออ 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 ไม่สะดวกเหรอคะ พอดีฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่ไม่สนิทกับใครเลย เออ และคุณก็บอกฉันว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้มาหาคุณได้ฉันก็เลย ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นหรอกครับ ผมยังไม่ทันได้ว่าอะไรเลย เพราะแค่ฉุกคิดขึ้นมาในหัวว่าปกติแล้วเวลาผู้หญิงก็มาหาผม ไม่เคยมีใครถามอะไรแบบนี้เลยเด้อ ฮะ แล้วผู้หญิงพวกนั้นก็ถามอะไรล่ะคะ ได้โปรดก็กับฉันเถอะนะคะ ประธานก็จะชอบคุณค่ะ เออ อย่าไปพูดถึงมันเลยครับ มาคุยเรื่องของคุณดีกว่า คุณอยากรู้เรื่องอะไรของใครกันล่ะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าถึงแม้ผมจะเป็นประธานนักศึกษาก็ใช่ว่าจะรู้จักทุกคนในมหาลัยนี้นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็แค่ลองถามดูก็แค่นั้น เขาชื่อเสี่ยวหยูนะคะ เป็นผู้หญิงมาจากสำนักเออเหมยค่ะ คุณรู้จักไหมคะ จวงเหมยยูสำนักเออเหมย คุณถามถึงเขาทำไมเหรอ คุณรู้จักเขาจริงๆด้วย อืม รู้จัก คุณอยากเจอเขามีเรื่องอะไรหรือเปล่า เออ คือฉันมีคำถามส่วนตัวจะถามเขานะคะ คุณช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ อืม มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกนะ เออขอบ อย่าเพิ่งรีบขอบคุณเลย ผมยังไม่ได้บอกเงื่อนไขเลยนะ เงื่อนไข เงื่อนไขอะไรเหรอคะ ก็อย่างว่าเลยนะ ผมนะ ไม่ช่วยใครมั่วซั่วหรอกนะ ถ้าคุณต้องการให้ผมช่วยแล้วก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันหน่อย อะไรกันทีเมื่อวานคุณยังยื่นมือเข้ามาช่วยฉันอยู่เลยนะ แถมยังบอกว่าผู้ศรัทธาที่มีจิตใจเมตตากรุณาอีกต่างหาก เมื่อวานที่ผมช่วยคุณนะ เพราะว่าผมมั่นใจว่าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ ผู้ศรัทธาอย่างพวกเรานะ ช่วยคุณดีไม่ช่วยคุณเลว ส่วนวันนี้ที่ส่วนวันนี้ที่คุณมาถามผม ผมไม่มั่นใจว่าคุณจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำอะไร ทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือทำในสิ่งที่ผิด เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถช่วยคุณมั่วๆได้ คุณจำเป็นต้องเอาบางอย่างที่ผมพึงพอใจมาแลกเปลี่ยนกัน กฎของมหาลัยนี้ไม่อนุญาตให้นักศึกษาติดสินบนหรือจ่ายใต้โต๊ะนี่ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ต้องการเงินของคุณหรอกนะ เงินทองมันของนอกกาย งั้นคุณต้องการอะไรล่ะคะ อืม อืม คิดออกแล้ว ช่วงนี้ชมรมนักศึกษาของเรากำลังขาดคนช่วยงาน คุณเข้ามาอยู่ในชมรมนี้โอเคไหม เออเออ ผมคิดออกแล้ว ฝ่ายตรวจสอบวินิจฉัยกับฝ่ายนักศึกษากำลังขาดคนอยู่พอดี แต่สำหรับคุณแล้วฝ่ายตรวจสอบวินิจฉัยน่าจะหนักเกินไป งั้นตกลงว่าคุณอยู่ฝ่ายการศึกษาแล้วกันนะ ตกลงบ้าอะไรกันล่ะ ยังไม่ทันได้พูดอะไรสักคำเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ทันได้บอกเลยว่าฉันจะเข้าร่วมชมรมนักศึกษานะ คุณนายอย่ามาตัดสินใจแทนคนอื่นมั่วๆแบบนี้สิ อ้าวทำไมล่ะ ไหนคุณอยากให้ผมช่วยตามหาคนคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะคะ แต่ฉันไม่อยากเข้าร่วมชมรมนักศึกษานี่ เออเออ ผมเข้าใจแล้ว คุณอยากให้ผมช่วยฟรีๆงั้นสินะ แบบว่าไม่ยอมเสียอะไรทั้งนั้น โทษทีนะเพื่อน ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอก ถ้าคุณหมายความแบบนี้แล้วก็เชิญคุณกลับไปซะเถอะ ฮะ นี่มันใช่คนคนเดียวกันที่ฉันเจอเมื่อวานหรือเปล่าอะทำไมเป็นคนสองหน้าแบบนี้แล้วเนี่ย ใครแอบด่าฉันว่าชิว ถ้างั้น นี่คือสัญญา คุณแค่เซ็นทุกอย่างก็จะเรียบร้อย หนังสือสัญญาร่วมเป็นสมาชิกชมรมนักศึกษามหาลัยขวาซัน ประธานชมรมมหาลัยขวาซันมอบอำนาจให้นักศึกษามหาลัยขวาซันผู้เข้าร่วมชมรมสู่ฉุนซิน หลังจากที่ผู้เข้าร่วมชมรมได้ตกลงเป็นสมาชิกของชมรมแล้วต้องยอมทำตามคำสั่งของประธานชมรมในการทำงานต่างๆและเมื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกชมรมแล้ว ไม่สามารถลาออกได้ ถูกต้องเมื่อเข้ามาแล้วต้องรอจนกว่าชุดนี้จะพ้นจากตำแหน่งและมีชุดใหม่เข้ามาเปลี่ยนถึงจะออกจากชมรมได้และไม่สามารถปิดสัญญากลางคันหากฝ่าฝืนจะถูกหักคะแนน มีเงื่อนไขบ้าบออะไรกันเนี่ย ไม่ต้องคิดมากหรอกมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรอย่างที่คิดหรอกนะปกติแล้วคณะทำงานเปลี่ยนปีปีละครั้งนะปีหนึ่งมันก็จะแป๊บเดียวเอง อืม และอีกอย่างชมรมนักศึกษามีอำนาจสูงสุดในมหาลัยนี้ไม่มีใครกล้าหือเลยนะ แค่คุณเข้ามาเป็นสมาชิกของชมรมนักศึกษาจะมีอำนาจเนี้ยคอยปกป้องคุณไม่มีใครกล้าเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณแน่นอน ไงล่ะสวัสดิการดีใช่ไหมล่ะ ไม่มีนักศึกษาคนไหนกล้าเข้ามาวุ่นวายหรอ อืมโอเคฉันตกลงเข้าร่วมชมรมก็ได้ เสร็จแล้วลองตรวจดูสิ อืม ไม่มีปัญหาอะไรยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ชมรมอย่างเป็นทางการนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ งั้นตอนนี้คุณก็ช่วยติดต่อเสี่ยวยูได้แล้วใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหาเชื่อมือผมเถอะ ประธานนักศึกษา อืมฉันเองบอกให้จวงหมิงยูมาฉันที่ห้องชมรมเดี๋ยวนี้ เออได้ครับได้ครับเรียบร้อยแค่นี้เนี่ยนะอืมแค่นี้แหละ ง่ายแค่นี้เองเหรอแค่โทรศัพท์ครั้งเดียวเนี่ยนะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นควายให้คนหลอกเลยอะ เอ๊ะ คุณเรียกหาฉันเหรอ เสี่ยวยูจริงๆด้วย เปล่าไม่ใช่ผมหรอก เจอคนนี้ต่างหาก เอ๊ะ เสี่ยวยู เป็นคุณได้ไง แนะนำก่อนก็แล้วกันนะ คนนี้ที่คุณถามหานะก็เป็นหัวหน้าฝ่ายการศึกษาของพวกเราชื่อจวงเหมิงยูจากสำนักเออเหมย อืมอะไรนะฝ่ายการศึกษาเหรอนั่นมันเป็นฝ่ายที่ฉันเพิ่งเข้าร่วมเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ แต่คนนี้คือสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้าร่วมเป็นสมาชิกฝ่ายการศึกษาของพวกเรา สูฉุนซิน งั้นถือโอกาสนี้ฝากก็แล้วกันนะเธออยู่ฝ่ายเดียวกับคุณก็ฝากคุณดูแลแล้วกันนะ เอ๊ะ อะไรนะ คุณให้ผู้หญิงคนนี้เข้าร่วมงานกับฝ่ายการศึกษานี่นะ เอาทำไมเหรอ ก็ฝ่ายการศึกษากำลังประกาศรับสมัครหาคนเข้าร่วมทีมอยู่ไม่ใช่เหรอ มีคนเพิ่มกำลังการทำงานก็เพิ่มขึ้นแถมยังช่วยแบ่งเบาภาระคุณได้อีกด้วยนะไม่ดีหรือไง ไม่จำเป็น นี่คุณกำลังปฏิเสธผมอยู่เหรอเออมันไม่ใช่อย่างนั้น ทั้งหมดมันเป็นความผิดของเธอทั้งนั้นเลย นอนอยู่เฉยๆก็มาถูกแจ็คพอตเนี่ยนะ ฟางจาง เออพอดีผมมีเรื่องจะจัดการนิดหน่อย งั้นเชิญพวกคุณตามสบายเลยนะ เออหัวหน้าจวง ระหว่างที่ผมไม่อยู่อย่าคิดรังแกสมาชิกใหม่ละ รู้แล้วนะคุณเห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ยรีบไปได้แล้วไม่ส่งนะ โอเคในเมื่อประธานไม่อยู่แล้วงั้นเราสองคนก็คุยกันแบบเปิดอกเลยดีกว่านะวันที่เธอมาฉันเพราะอยากจะถามเรื่องวันนั้นหรือว่า ต้องการให้ฉันขอบคุณที่เธอไม่บอกตำรวจให้มาจับฉันกันแน่ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างที่ฉันมาคุณเพราะต้องการรู้ความจริง คุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าทำไมคุณถึงร่วมมือกับไอ้โจรพวกนั้นมาลักพาตัวฉันด้วยทั้งๆที่เราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ ทำไมน่ะเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธออุตส่าห์ต่อมาถึงชมรมเพื่อจะมาถามคำถามไร้สาระแบบนี้เนี่ยนะ ก็เพราะมัน สนุกยังไงล่ะ สนุกงั้นเหรอเล่นกับความเป็นความตายของฉันคุณบอกว่ามันสนุกเนี่ยนะ แล้วไงล่ะก็ดูตอนนี้สิเธอเต้นไปเต้นมาจนอยู่ไม่สุขเลยไม่ใช่หรือไง เรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นฉันไม่มีทางยอมรับผิดหรอกนะ คนคนนี้ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ก็นะเธอนี่ดวงดีใช้ได้เลยนี่ อุตส่าห์ส่งเธอไปถึงมือพวกมันแล้วเธอยังรอดกลับมาได้ คุณหนูตระกูลสู คุณรู้จักฉันได้ยังไง ฉันบอกก็รู้จักก็ไม่เชิงหรอกนะฉันแค่ติดตามเธออยู่เท่านั้นเอง ได้ข่าวว่าพ่อจะกำลังหาลูกเขยอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะหรือฉันพูดอะไรผิดตรงไหน นี่มันอะไรกันเนี่ยเรื่องผู้สมัครลูกเขยมีแต่ผู้สมัครเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเสี่ยวยูถึง ทำไมคุณถึงรู้เรื่องนี้ได้ แล้วทำไมฉันจะรู้ไม่ได้ล่ะ ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับไงมีแต่ผู้สมัครเท่านั้นที่รู้แต่คุณ ถึงคุณจะดูลักษณะเหมือนผู้ชายแต่คุณก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ พ่อคงไม่พิเรนถึงขั้นเลือกผู้หญิงมาเป็นลูกเขยหรอกนะเฮ้ยฮัชิว เออคุณท่านโอเคไหมครับสงสัยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเลยไม่สบายนิดหน่อยแล้วล่ะ ผู้หญิงเหรอ ฉันพูดผิดตรงไหนอะ <laughs> ดูเหมือนว่าเรื่องระหว่างเราจะมีอะไรเข้าใจผิดกันแล้วล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะทำอะไรนะ เมื่อกี้ฉันบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายเขาคงไม่ถอดเสื้อฉันดูเพื่อยืนยันความเป็นผู้หญิงหรอกใช่ไหม ได้โปรดหยุดเถอะเมื่อกี้ฉันเสียมารยาทเองที่กล่าวว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณไม่ต้องใช้วิธีถอดเสื้อเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นผู้หญิงหรอกนะฉันเชื่อฉันเชื่อคุณแล้ว เฮ้ยหยุดแล้วเขายอมหยุดแล้ว เฮ้ยยอมรับคำขอโทษจากฉันแล้วสินะ ฟุบ เอ้ย เอ๊ะ หัวเข่าฉันเหมือนจะโดนอะไรแปลกๆด้วยล่ะ คุณคุณ ตอนนี้เธอคงรู้เพศของฉันชัดเจนแล้วสินะ อ้าคุณคุณเป็นผู้ชายเหรอ?